ครับผม วันนี้ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จัดสายเยียวัดดวงมาแบ่งให้นะครับ ตัวนี้สวยมากครับ ตัวนี้สายเลือดดีด้วยนะครับผม ตัวนี้ตามสายเป็นพม่าตีเชิงนะครับ สายเลือดดี สายเลือดดังพม่าตีเชิงครับผม ตัวนี้สวยๆครับ ไก่สดสมบูรณ์ดีครับ ไก่ 8 เดือนนะครับผม สู้ไก่ทุกตัวนะครับผม ตัวนี้ใครอยากได้ไปเลี้ยงทำสายเยียสวยๆ ทักมาครับผม ตัวนี้สดสมบูรณ์มากครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยครับ หน้าตาสวย ปากสวย หงอนสวยนะครับ ตัวนี้สนใจทักมาครับผม วัดดวงนะครับ บอกได้เลยครับว่าสายเลือดดี ผ่าน 100% นะครับ ผมกล้าการันตีให้นะครับผม ตัวนี้เพราะว่าสายเลือดเขาดีครับ ตามสายเขามีผลงานทุกตัวนะครับผม ตัวนี้นี่ครับ สวยมากครับ สนใจทักมาครับผม นี่ครับ สายเยียนะครับ <coughs> ตอนนี้ 126 27 นะครับ นี่ครับ สวยมากครับตัวนี้ สนใจทักมาครับผม นี่ครับ สวยจัดครับ กระดูกโครงสร้างดีมากครับ ใครรอสายเยียวัดดวงทักมาครับผม แบ่งให้ FC ไปเล่นนะครับ ผู้ที่งบน้อยนะครับ สายเยียสวยจัดครับตัวนี้ ดูหน้าตาครับ สู้ไก่ทุกตัว 100% นะครับผมเนี่ย อยากให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ สวยมากครับตัวนี้ สนใจทักมาครับผม ก็ขอขอบพระคุณครับผม